รางวัลที่หนึ่งนะครับ โชคดีที่ปทุมราชวงศา น่าน่าจะเป็นคนแก่ นางบัว พันแสน นางบัวพันแสนครับปทุมราชครับ เสียใจกับท่านกำนันถวิลศรี
ประเพณีสูงส่ง เสื่อมมวยถวยทรงคนลำคาเพง ปานว่าแสงแก้วนินมณีโชติเมืองฟ้า ขอพรมา ให้มา ตรง